โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
อาหารชูกำลังพืช
ชาวสวนชื่นตา ชาวนาชื่นใจ ชาวไร่ก็ชื่นชม โสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็ว แข็งแรง ติดดอกออกผลดี โสมแดง โสมแดง ถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติ 100%โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผง โสมแดงอะมิโน โสมแดง
ตั้งแต่ผมรู้จักโสมแดงมาเนี่ย8 ปีครอบครัวผมดีขึ้นครับ จากคนบุคคลล้มละลายมานะ อันนี้ผมเปิดใจพูดกับพี่น้องเกษตรกรเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรตั้งใจฟังนะครับ พี่น้องเกษตรกรปลูกถั่วปลูกแตงโมแตงกวา เนี่ยใช้ตัวนี้เลยครับ ใช้ตัวนี้ถ้าเริ่มใหม่ๆฉีดปุ๊บเนี่ยถ้าว่าเราใช้น้ำประมาณ200 ลิตร ให้คุณใส่ฝาหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ถ้าว่าพืชมันได้20 วันหรือ25 วันคุณใส่ไปเลย4 ฝา4 ฝาต่อน้ำ200 ลิตรฉีดถั่วแตงโมแตงกวาเป็นพืชผักผลไม้ทุกอย่างนะครับ พี่น้องใช้เลยครับ ยอดจะเดินดี รากก็จะไปดี แล้วก็แมลงก็ไม่ค่อยเข้ามารบกวนพืชผักของเรา ให้พี่น้องเกษตรกรนี่ครับโสมแดงครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าเชื่อคนยากที่สุด แต่ผมก็ยังมาตายเพราะโสมแดงเพราะว่าของเขาดีครับนี่ครับแตงโมผมครับ ยังนี่แตงโมยังไม่ถึง2 เดือนนะครับวันนี้วันที่14พรุ่งนี้ครับครบ2 เดือนครับ30 ไร่ เนี่ยครับ ผมใช้โสมแดงตั้งแต่เริ่มปลูกเลยครับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็พี่น้องเกษตรกรหลังจากใช้ตัวนี้แล้วพี่น้องเกษตรกรก็ต้องบวกกับ ตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตัวเป็นซองเนี่ย พี่น้องเกษตรกรอย่าไปตักช้อนใส่มันจะลำบาก เพราะว่ามันจะคนช้านิดนึง หลังจากเราใช้ฝาแดงหมดแล้วเนี่ย พี่น้องอย่าทิ้งขวดเปล่านะครับ พี่น้องเอาซองตัวเนี้ย อะมิโนเนี่ย ตักเข้าไปประมาณสัก6 ช้อน ใส่เข้าไปในขวดตัวนี้เอาน้ำเปล่าใส่แล้วก็คุณก็เขย่าอย่างนี้นะครับนะพี่น้องเกษตรกรวิธีใช้เขย่าเขย่าแล้วคุณก็เปิดฝาแล้วก็เปิดฝาตัวนี้ออกก็เทตัวนี้ใส่ไปในน้ำเลยครับ4 ฝาต่อน้ำ2 ลิตรตัวนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรใช้คู่กันเนี่ย ดูเลยครับ ยอดใบเขียวแมลงไม่มีรบกวนครับ อยากจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกร มาใช้ตัว ฝาแดงแล้วก็อะมิโนบวกกัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ พี่น้องเกษตรกร นี่ครับ ฝาขาวครับ ฝาขาวคู่กับอะมิโนนี่ครับ เป็นถั่วเป็นแตงกวาแตงโมนี่ใหญ่จริงๆครับ หวานนี่แตงโมผมฉีดไปเมื่อวานนี่ครับเนี่ยผมฉีดไปน้ำ300 ลิตร300 ลิตรต่อหนึ่ง
โสมแดงใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าว เป็นพืชไร่พืชสวน หรือแม้แต่บ่อปลาก็สามารถนำไปใช้ปรับสภาพน้ำได้นะคะ ท่านใด เกษตรกรท่านใดนะคะ ที่เคยใช้โสมแดงมาแล้ว หาซื้อไม่ได้ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทักแชทได้คลิกลิงก์ก็ได้นะคะค่ะ หรือท่านใดที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามมาได้เลยค่ะ ยินดีให้ข้อมูลทุกท่านค่ะ โสมแดงรู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีค่ะ